สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้เป็นการสอนทำ Hyperlink การทำ Map Tip และการทำ Html popup ค่ะ ก่อนอื่นทำการเปิดโปรแกรม ArcMap สิบ รอสักครู่นะคะ คลิก Cancel ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เข้าไปที่ Catalog คลิกที่ Connect to Folder เลือกโฟลเดอร์ อาร์ ที ArcGIS ค่ะ กดโอเค จากนั้นไปที่โฟลเดอร์ Connection แล้วเลือกข้อมูลที่เราต้องจะนำเสนอ เลือกโฟลเดอร์ปราจีนบุรี เลือกอำเภอ แล้วเลือกชั้นข้อมูลที่มีนามสกุลเป็น เอส เอช พี แล้วลากเข้าไปวางใน Display Area ค่ะ จากนั้นเข้าไปที่ Table of Content คลิกขวาที่อำเภอ เลือก Property คลิกที่ Symbology ค่ะ เลือก Category ส่วน Value Field ให้เปลี่ยนเป็น Name ค่ะ จากนั้นคลิกที่ Add All Value เราสามารถเลือกสีชั้นข้อมูลได้ตามต้องการค่ะ โดยไปที่ Color Map แล้วเลือกสีที่เราต้องการ เมื่อได้สีที่เราต้องการแล้ว ให้คลิกที่ Add All Value แล้วกดโอเคค่ะ จากนั้นไปที่ Table of Content อีกครั้ง คลิกขวาที่อำเภอ เลือก Label Feature ก็จะเห็นได้ว่ามีชื่ออำเภอปรากฏขึ้นมาแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปการทำ Hyperlink ค่ะ ซึ่งมีด้วยกันสองวิธี วิธีที่หนึ่ง การสร้างจากเครื่องมือ Identify เริ่มจากไปที่แถบเครื่องมือหรือ Toolbar คลิกเครื่องมือ Identify จะมีสัญลักษณ์เป็นวงกลมสีน้ำเงิน มีตัว I อยู่ตรงกลาง จากนั้นให้คลิกบริเวณที่เราจะต้องการลิงก์ข้อมูลค่ะ ตัวอย่างเช่น อำเภอปราจีนบุรี ก็จะปรากฏหน้าต่าง Identify ขึ้นมานะคะ ให้คลิกขวาที่อำเภอที่เราได้เลือกไว้ เลือก Add Hyperlink ก็จะมีหน้าต่าง Hyperlink ขึ้นมา เราสามารถเลือกลิงก์ข้อมูลได้สองรูปแบบ คือลิงก์ข้อมูลแบบ Link to a Document และ Link to a ยู อาร์ แอล Link to a Document เป็นการลิงก์ข้อมูลที่ได้จากเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรา ไม่ว่าจะเป็นเอกสารหรือรูปภาพ ส่วน Link to a ยู อาร์ แอล จะเป็นลิงก์ข้อมูลจากเว็บไซต์ต่างๆ ตัวอย่างแรกนะคะ เราจะลิงก์ข้อมูลจากเครื่องคอมพิวเตอร์ โดยเลือก to a Document ค่ะ จากนั้นเลือกโฟลเดอร์ที่ต้องการลิงก์ค่ะ แล้วกดโอเค แล้วปิดหน้าต่าง Identify ออกค่ะ ต่อจากนั้นให้ไปคลิกที่เครื่องมือ Hyperlink จะมีสัญลักษณ์คล้ายกับสายฟ้าสีเหลืองค่ะ จากนั้นให้ไปคลิกที่บริเวณอำเภอที่เราได้ลิงก์ข้อมูลไว้แล้วค่ะ ก็จะปรากฏรูปภาพที่เราได้เลือกไว้ ต่อไปเป็นการลิงก์ข้อมูลจากเว็บไซต์ค่ะ ก็จะทำเหมือนกับลิงก์ข้อมูลจากเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ โดยไปที่เครื่องมือ Identify ค่ะ แล้วคลิกบริเวณที่เราต้องการลิงก์ข้อมูล เช่นอำเภอบ้านสร้างนะคะ ก็จะปรากฏหน้าต่าง Identify ขึ้นมาค่ะ คลิกขวาที่อำเภอที่เราได้เลือกไว้ เลือก Add Hyperlink ให้เลือก Link to a ยู อาร์ แอล ซึ่งมีช่องว่างด้านล่างให้เราได้ใส่ลิงก์เว็บไซต์ที่เราต้องการนะคะ เช่นเราต้องการข้อมูลอำเภอบ้านสร้าง ให้เราไปทำการคัดลอกลิงก์เว็บไซต์ ที่เราต้องการนำมาใส่ในช่องด้านล่างค่ะ แล้วกดโอเคค่ะ แล้วปิดหน้าต่าง Identify ออกไป แล้วไปคลิกที่เลือกเครื่องมือ Hyperlink อีกครั้งค่ะ จากนั้นไปคลิกบริเวณอำเภอที่เราได้ทำการลิงก์เว็บไซต์ไว้แล้วนะคะ ก็จะปรากฏหน้าต่างเว็บไซต์ที่เราได้ทำการลิงก์ไว้ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นการทำ Hyperlink วิธีที่สอง ไปที่ Table of Content ค่ะ คลิกขวาที่อำเภอ เลือก Property คลิก Display ดูที่ Hyperlink ให้เลือกว่า Support Hyperlink Using Field ส่วน Name ให้เปลี่ยนเป็น Hyperlink ก็จะมีลิงก์ข้อมูล สอง รูปแบบเหมือนกันนะคะ ก็คือแบบ Document กับ ยู อาร์ แอล เช่นเราต้องการลิงก์ข้อมูลจากเว็บไซต์ต่างๆ ให้เลือก Link to a ยู อาร์ แอล แล้วกดโอเค ไปที่ Table of Content อีกครั้ง คลิกขวาที่อำเภอ เลือก Open Attribute ก็จะมีหน้าต่าง Table ปรากฏขึ้นค่ะ จากนั้นไปที่เครื่องมือ Editor เลือก Start Editing กลับไปที่หน้าต่าง Table ค่ะ ดูที่ช่อง Hyperlink ให้เปลี่ยนเป็นเว็บไซต์ที่เราต้องการลิงก์ข้อมูลไปนะคะ ก็ทำการคัดลอกลิงก์ข้อมูลที่เราต้องการมาวางไว้ได้เลยค่ะ เมื่อเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้ไปที่เครื่องมือ Editor เลือก Save Edit แล้วให้ไปที่เครื่องมือ Editor อีกครั้งค่ะ เลือก Stop Editing นะคะ แล้วก็ปิดหน้าต่าง Table ค่ะ แล้วไปคลิกที่เครื่องมือ Hyperlink อีกครั้ง จากนั้นไปคลิกบริเวณอำเภอที่เราได้ทำการลิงก์เว็บไซต์ไปแล้วนะคะ ก็จะปรากฏหน้าต่างเว็บไซต์ที่เราต้องทำการลิงก์ข้อมูลแบบนี้ค่ะ แล้วถ้าเราต้องการแก้ไขข้อมูลที่เราได้ทำการลิงก์ไว้แล้วนะคะ ให้ไปที่ Identify คลิกบริเวณอำเภอที่เราต้องการแก้ไข คลิกขวาที่อำเภอ เลือก Manage Hyperlink คลิกที่ข้อมูล แล้วก็คลิก Remove ค่ะ คลิกโอเคค่ะ ข้อมูลที่เราทำการแก้ไขก็หายไปแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นการทำ Map Tip เริ่มด้วยการไปที่ Table of Content คลิกขวาที่อำเภอ เลือก Property คลิก Display ดูที่ Display Expression แล้วเลือกคำว่า Show Map Tip using the Display Expression ส่วน Field เราสามารถเปลี่ยนได้ค่ะ ถ้าเลือก Am Name ก็จะแสดงชื่ออำเภอ แต่ถ้าเราอยากจะทราบขนาดของพื้นที่ ให้เราเลือกคำว่า Area ค่ะ และคลิกโอเค เมื่อเราวางเมาส์ไปที่อำเภอ เราก็จะเห็นว่ามีตัวเลขแสดงขนาดของอำเภอขึ้นมาแล้วนะคะ ต่อไปเป็นการทำ Html popup ค่ะ ไปที่ Table of Content คลิกขวาที่อำเภอ เลือก Property คลิกที่ Html popup แล้วเลือกที่มีคำว่า Add a Table of the Visible Field ค่ะ แล้วคลิกโอเคค่ะ จากนั้นไปที่เครื่องมือ Html popup จะมีสัญลักษณ์คล้ายรูปกล่องแชทค่ะ จากนั้นให้คลิกที่บริเวณใดก็ได้ของพื้นที่ก็จะเห็นได้ว่าหน้าต่างของข้อมูลต่างๆของพื้นที่เรา ได้แสดงขึ้นมาแล้วนะคะ แล้วสำหรับการทำ Hyperlink Map Tip และ Html popup ก็มีเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ